พลิกสวยเลยครับจังหวะนี้ครับ เจียโก้เปิดมาได้ยิง
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยครับตราดขึ้นนำครับ 1-0 ครับ ดึงจังหวะสวยครับณรงค์ฤทธิ์แล้วมาเจอเกี่ยวนิดนึง ราชตะเจอกวาดไว้ยังได้อยู่ราชตะปาดมาเอาแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอเป็น 1-1 จนได้ครับ โอ้โหดูครับสมุทรปราการ มาแล้วครับ ตักเข้าไปในกรอบเขตโทษเสาสองแล้วมงดูนี่เรียบร้อยครับจ่อๆ 2-1 เลยครับ โอ้โหดูครับแล้วก็พิชานนท์อีกแล้ว
พอโดนตีเสมอนี่แม่ต้องบอกครึ่งหลังมา reset กันใหม่ครับ
แล้วหักข้อมาได้ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับ โอ้โหแล้วฟิเลสันครับยิงแล้วข้างในมี 2-3 คนให้คืนกลับมาณรงค์ฤทธิ์ซัดลูกได้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 3-2 ครับ
โอ้โหนาทีที่ 90+5 ครับ โอ้สมุทรปราการประตูนี้สำคัญมากครับ
เปิดทิ้งหน้าไปก็ไม่มีอะไรครับมาดูแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเป็นชัยชนะของสมุทรปราการซิตี้ครับเปิดบ้านชนะตราด FC ไป3-2 ครับ